มาขอพรนะครับกับองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งมีอายุเก่าแก่เรียกว่า แปดถึงเก้าร้อย ปีเลยทีเดียวนะครับ ครับหมอช้างพาไหว้นะครับวันนี้เนี่ยจะพามาขอพรนะครับแต่ต้องบอกว่าข้างหลังผมเนี่ย ไม่ใช่เป็นศาลเจ้านะครับเป็นโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับแต่ว่าเราจะได้มาทำบุญนะครับเรียกว่าเพื่อเสริมความเฮงกับเราแล้วก็มาขอพรนะครับกับองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งมีอายุเก่าแก่เรียกว่า แปดถึงเก้าร้อย ปีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าแน่นอนครับเคล็ดลับที่หลายคนไม่รู้ว่าจะมาขอพรนะครับที่นี่อย่างไรนะครับให้ประสบความสำเร็จให้เฮงให้ปังเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูข้างในกันครับ อย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่เนี่ยนะครับชื่อเขาคือโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ไปดูจุดสำคัญก่อนนะครับก็คือจุดที่เป็นแพทย์แผนจีนที่นี่นะครับและที่พิเศษกว่านั้นนะครับก็คือว่าด้วยความที่เป็นมูลนิธินะครับ ฝั่งที่เป็นแพทย์แผนจีนนะครับจะมีการตรวจนะครับเรียกว่าหมอแมะนะครับก็คือจับเหมือนแมะชีพจรเรานะครับแล้วก็มีการรักษาในแบบแพทย์แผนจีนและสำคัญที่สุดนะครับก็คืออันนี้เป็นแบบสิ่งที่ดีมากๆเลยครับก็คือที่โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิเนี่ยในส่วนที่เป็นแพทย์แผนจีนนะครับ เขาไม่ได้คิดค่ารักษานะฮะ คุณจะไปคิดว่าเอ๊ะมาแมะนี่ต้องเสียเงิน เป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รักษาฟรีนะครับและใครป่วยไม่สบายเนี่ย ยาก็ฟรีด้วยนะครับพูดไปเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูตรงนี้กันครับ อันนี้เป็นโรงพยาบาลที่เหมือนกับช่วยเหลือนะครับคนที่ยากไร้จริงๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เข้ามานี่แผนกผู้ป่วยนอกนะครับ ทำแบบโอ้โหดูดีเลยนะครับคุณก็มาลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคุณหมอนะครับซึ่งก็จะเหมือนแมะให้เรานะครับก็คือเป็นเป็นการแพทย์แผนจีนนะครับโดย ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับและที่สำคัญกว่านั้นนะฮะ แมะเสร็จปุ๊บเนี่ยบางคนต้องทานยานะฮะนะครับฝั่งนู้นเนี่ยแผนกจ่ายยาเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนะว่าเขาไม่คิดตังค์ เขามีป้ายอยู่จริงๆนะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับที่ รับยานะครับแผนกแพทย์แผนจีนนะฮะตรวจวินิจฉัยโรคนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะยาสมุนไพร ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ นี่นะครับสุดยอดได้บุญจริงแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ว่าถ้าเรามีสตังค์ก็อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นเขาเลยนะคือใครที่พอจะมีกำลังทรัพย์เนี่ยคุณก็สามารถที่จะร่วมบริจาคหรือว่าทำบุญนะครับเพื่อให้คนที่เขาด้อยโอกาสกับเราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับในเรื่องของการรักษาได้ด้วยนะครับจะเห็นนะครับว่าที่โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสถานที่นะครับที่ช่วยเหลือคนนะครับที่ยากไร้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ก่อนที่เราจะไปขอพรกับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตานะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับก็คือว่าคุณอยากจะขอพรให้มันมีความสำเร็จเนี่ยเราต้องเริ่มต้นเป็นผู้ให้ก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาไปนะครับ ส่วนที่เป็นแผนกรับบริจาคนะครับคือการบริจาคเนี่ยก็แล้วแต่กำลังศรัทธาของเรานะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเงินที่เราบริจาคไปเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะครับก็เอาไปช่วยเหลือนะครับผู้ที่ยากไร้หรือว่าผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับในเรื่องของการรักษานั่นเองนะครับดังนั้นพอเราเริ่มเป็นผู้ให้ปุ๊บเนี่ยจิตใจเราเหมือนมีเมตตานะครับโอกาสที่การขอพรของเรานั้นจะเกิดความสำเร็จผลเนี่ยก็จะมีเข้ามามากขึ้นด้วยครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นองค์กรการกุศลนะครับที่จดทะเบียนนะครับเป็นมูลนิธิแห่งแรกในประเทศไทยนะครับและที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับก็คือเป็นเก๋งนะครับที่ประดิษฐานนะครับองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับหรือว่าหลายคนอาจจะเรียกว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะครับซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตานะครับเมื่อเราได้ทำบุญนะครับได้แสดงออกถึงความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์แล้วเนี่ยนะครับการมาขอพรเราเนี่ยก็จะสำเร็จสมปรารถนานะครับจริงมีหลายคนถามนะครับว่าขอพรเรื่องอะไรได้บ้างนะครับจริงก็ทุกๆเรื่องนะครับแต่เราก็อาจจะโฟกัสเน้นเรื่องที่เราต้องการนะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับดังนั้นใครที่อยากจะมาขอพรนะครับก็แนะนำนะครับว่าที่เนี่ยเขาจะมีจุดไหว้เนี่ยหลายอย่างนะครับบางคนก็เตรียมมานะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยก็ได้นะครับผลไม้ก็ได้นะครับผลไม้ยอดฮิตก็จะเป็นส้มเป็นแอปเปิลอะไรแบบนี้นะครับแต่ต้องย้ำว่าของที่เป็นพวกของคาวไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลามาถวายของนะครับให้กับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยนะครับส่วนมากต้องเป็นอาหารเจนะครับถ้ากลางๆก็คือเป็นผลไม้นั่นเองนะครับแล้วก็พวกพวงมาลัยนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะถือเคล็ดนะครับด้วยการถวายเทียนนะครับคุณก็ถวายเทียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็คือจุดเทียนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็นำเทียนเนี่ยนะครับไปอธิษฐานนะครับข้างหน้านะครับต้องบอกว่าองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมที่นี่เนี่ยนะครับเป็นศิลปะนะครับในเรียกว่าสมัยราชวงศ์ถังนะครับอายุเนี่ยน่าจะประมาณ แปดถึงเก้าร้อย ปีนะครับเป็นไม้แกะสลักปางประธานพรนะครับนั้นเนี่ยก็ให้เราตั้งใจนะครับพอถวายเทียนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับคติของการขอพรเนี่ยเขาก็จะมีการจุดธูปนะครับตามจุดต่างๆเอาของไหว้ไปวางให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใครจะถวายเทียนก็จุดเทียนเขียนชื่อนามสกุลของเราบนเทียนนะครับแล้วก็อธิษฐานอธิษฐานเสร็จปุ๊บก็ค่อยมาจุดธูปนะครับแล้วก็เดินไปตามจุดต่างๆกันนะครับเอามาดูจุดแรกกันนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดไหว้นะครับก็เหมือนไหว้ฟ้าดินนะครับแต่ว่าเป็นการไหว้ทีกงนะครับก็เป็นจุดที่หนึ่งนะครับก็จะใช้ธูปจำนวนห้าดอกนะครับตามคติของที่นี่นะครับก็คือเป็นจุดแรกที่ทุกคนต้องมาขอพรกันก่อนนะครับเสร็จจากทีกงปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะไป จุดที่สองนะครับก็คือมายืนตรงกลางนะครับก็คือเป็นการไป ขอพรนะครับอธิษฐานนะครับกับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมอีกครั้งหนึ่งนะครับครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ธูปสามดอกนะครับสามารถยืนอธิษฐานตรงนี้ได้นะครับเราก็นำธูปสามดอกเนี่ยปักไว้ตรงนี้นะครับส่วนจุดถัดมานะครับจุดที่สามนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมี เรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ หลายองค์เลยนะครับทั้งไทสวยเอี๊ยะด้วยก็มีนะฮะที่คุ้มครองดวงชะตาให้กับเรานะครับหรือว่าอ้วท้อนะครับก็เป็นเรียกว่าหมอเทวดานะที่ช่วยเอ่อเรียกว่าดูแลในเรื่องของสุขภาพนะครับหรือว่า เทพที่เป็นเจ้าที่นะครับแปะกงม่านะครับตรงนี้ก็ได้นะครับจุดนี้เนี่ยก็จะมีธูปทั้งหมดเจ็ดดอกนะครับอ่านะครับก็คือปักที่ตรงกลางเนี่ยห้าดอกนะครับแล้วก็ ซ้ายขวานะครับอย่างละดอกนะครับเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ก็โล่งแล้วนะครับหมดแล้วนะครับไม่มี ไม่มีธูปในมือแล้วนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยเข้าไปนะครับอธิษฐานนะครับใน บริเวณตรงนี้กันนะครับมาที่นี่นะครับก็ขอให้ถอดรองเท้าเนอะอ่านะครับ หลังจากที่เราได้ไปสักการะขอพรนะครับกับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับที่โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิเรียบร้อยแล้วนะครับมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะแนะนำครับนี่เลยแหละครับก็คือเป็นกล่องกระดาษเช็ดหน้าซิลค์นะครับเป็นลายมงคลนะครับที่ผมเนี่ยร่วมออกแบบนะครับกับทางซิลค์เนี่ยมาเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเลยนะครับปีนี้เราก็มีแบบที่เป็นกล่องแบบนี้แล้วก็มีแบบที่เป็น soft pack แบบนี้ด้วยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าลายในปีใหม่นี้เนี่ยสุดยอดจริงเลยนะครับอย่างในปีใหม่นี้นะครับเราจะตรงกับปีนักษัตรก็คือปีขานหรือว่าปีเสือนั่นเองนะครับดังนั้นก็จะมีลายที่เป็นลายเสือแบบนี้นะครับอันนี้เป็นลายพญาเสือนะครับที่กำลังเหยียบเงินอยู่อ่านะครับให้ดูแบบนี้ก็ได้นะครับมีความหมายนะครับถึงเรื่องของงานรุ่งดวงพุ่งนะครับคุ้มครองปลอดภัยนะครับเพราะเสือเนี่ยหมายถึงเรื่องของความก้าวหน้าบารมีนะครับแล้วก็ช่วยคุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อีกหนึ่งลายนะครับอันนี้เนี่ยสีชมพูแบบนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับก็จะเป็นรูปเหมยเคียงไผ่นะครับเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นคู่กันครับดอกเหมยกับต้นไผ่เนี่ยนะครับหมายถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ราบรื่นมีแต่ความสุขนั่นเองนะครับอันนี้เสริมทั้งความรักความสัมพันธ์นะครับครับและอีกหนึ่งลายนะครับอันนี้เนี่ยมีทุกปีเลยนะครับนี่นะครับก็เป็น ลายที่เป็นรูปปีเสียนะครับนี่นะฮะเราทำทุกปีเลยนะครับอันนี้เป็นปีเสียเหยียบเงินนะครับมีความหมายถึงเรื่องของรับโชคลาภทั้งปีนะครับทรัพย์ไม่มีรั่วไหลนั่นเองครับอันนี้เป็นลายที่หลายคนชอบมากนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับสีเขียวๆนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรูปเต่านะครับเป็นลายเต่ามงคลนะครับจริงๆเนี่ยเต่ามีความหมายถึงเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีนะครับแข็งแรงไร้โรคเสริมโชคสุขภาพดีครับกระดาษเช็ดหน้าลายกล่องมงคลนะครับเสริมพลังปีเสือปลุกทุกพลังแห่งความก้าวหน้าอำนาจบารมีพลิกฟื้นชีวิตทุกด้านให้ดีที่สุดนะครับด้วยสี่สัญลักษณ์มงคลครับมีทั้งแบบกล่องและแบบซอฟต์แพ็คด้วยนะครับสามารถที่จะพกพาสะดวกไปได้ทุกที่เลยครับผลิตจากเยื่อกระดาษคุณภาพดีนะครับผ่านการทดสอบการระคายเคืองสัมผัสนุ่มและก็อ่อนโยนต่อผิวบอบบางครับแบบซอฟต์แพ็คสุดคุ้มหนึ่งร้อยแปดสิบแผ่นมีสองลายครับก็คือลายพญาเสือและลายเหมยเคียงไผ่แบบกล่องแพ็คสี่เสริมมงคลครบทุกด้าน โปรโมชั่นราคาพิเศษเพียง แปดสิบเก้า บาท และพิเศษนะครับในปีนี้นะครับลายมงคลที่อยู่บนกล่องกระดาษเช็ดหน้านี่นะครับจะมาอยู่บนวอลเปเปอร์มือถือของคุณด้วยนะครับปีนี้เนี่ยเรามีลายมงคลนะครับเป็นภาพวอลเปเปอร์บนมือถือนะครับเฉพาะตัวคุณเลยเฉพาะดวงคุณเลยนะครับง่ายมากเลยครับเพียงคุณซื้อซิลลัคกี้เซ็ตนะครับแล้วก็นี่นะครับหยิบกล่องขึ้นมาแบบนี้นะครับบนกล่องเนี่ยนะครับจะมี คิว อาร์ Code นะครับสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อที่จะดาวน์โหลดภาพมงคลนะครับเป็นวอลเปเปอร์มงคลบนมือถือของคุณนะครับเรียกว่าตรงกับดวงของคุณเลยทีเดียวครับโดยวอลเปเปอร์นะครับจะทำขึ้นเฉพาะคุณเท่านั้นนะครับเพราะว่าคำนวณจากวันเกิดนะครับและก็เสริมมงคลตามความต้องการนะครับเลือกได้เลยครับทั้งการงานการเงินสุขภาพและความรักนะครับที่สำคัญครับทุกลายเนี่ยการันตีความเฮงโดยผมครับหมอช้างทศพรศรีตุลาครับหาซื้อได้นะครับที่ Big C Lotus Tops Makro Foodland Gourmet Market Home Fresh Mart และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศแบบออนไลน์ก็มีครับที่ Big C ออนไลน์ Lazada และ Shopee ครับ